Take M6 เทคแม่งหมดเลย primary นะ
ไอ้ที่มันเจ็บไปกับตันไฟนี่มาเพิ่งเห็น
มันพูดอยู่นานแล้วมันพูดอยู่นานแล้วมีเขาดังดูหน้ามันอยู่เขาคุณเอ้ยมันตัวละครอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ
โคตรเท่อะเฮ้ยเหมือนจริงนะหรอวะ
กี่บาทวะทีกี่บาทวะ
อ่ะ
กี่บาทกี่บาท
3,000
3,000
เนี่ย
แคปปีบ้าลา
ไอสัตว์พ่อมึงไง
เฮ้ยพี่ต้องฟันหลูใส่ด้วย
กูจะได้เล่นไหมเนี่ยกูยังงงเลยเล่นยังไงเอาบัตเตอร์ก็
ก็แค่อย่าตายแล้วก็ยิงศัตรูแค่นั้นเว้ย
กูเคยเล่น
ก็ช่วยตัวประกันแล้ว
นี่ตัวเหี้ยอะไรมันนอนอย่างนี้เนี่ยเหี้ย
ขึ้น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 เร็วขึ้นขึ้น
กูขึ้นล้อมึงนั่นนี่
ไปไอ้ทีข้างหน้าเลย
อะไรไอ้โบ๊ทเกียวแหละโอ้เหี้ยมึงดูดิเรามีน้องใหม่ว่ะเหี้ยเครื่องแบบโคตรโน่นเลย
พี่สวัสดีครับรุ่นพี่
ไม่มีอะไรเลย
ไอ้ดำไอ้ดำเออกดแล้วไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
คนเยอะ
กันนั่งดีๆกัน
Active active go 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 go
อะไรครับ
โอลิแมนยูไนเต็ด
รับน้องไหมรับน้อง
โอลิโกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอลิโกลีแมนยูไนเต็ด
I will go down the Holy Mary Mary on na Mary on a court
เงียบๆจะถึงแล้ว
เฮ้ยยังอยู่เด็กใหม่เหี้ย
ครับผม
หัวหน้าเตรียมสั่งเลยหัวหน้าเตรียม
ผมพลทหารกฤษดาสุขสวัสดิ์พร้อมได้รับการจ้างครับ
หัวหน้าลงไป
เหี้ยแม่ง เฮ้ยรายงานตัว
ผมกฤษดาสุขสวัสดิ์นักศึกษาวิชาทหารพร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
ไม่ใช่ตึกนี้ไม่ใช่ตึกนี้
ไม่ใช่ตึกฝึกแล้วนี่ภาคสนามอะไรเงี้ย
หยิบปืนหยิบปืนแล้วครับ
ทวนคำสั่งหยิบปืน
หยิบปืน
ลงดาดฟ้าลงดาดฟ้า
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
หยิบปืน
หมูหนึ่งลงจากเฮลิคอปเตอร์ด้วยการโรยตัว ไปได้
ปล่อยตัวยังไงปล่อยตัวยังไงเอ้ยเจ้าตัว
คนอา
กด R กด R
อุ้ยอะไรนี่โว้โว้ไอ้ราง จ่าครับจ่าครับผมยังทำไมบุคคลที่สามอะครับ
ก็กดซู
ยิงตายตายตายต้องเจอได้ ผู้อยู่เอ็นอัพผู้อยู่เอ็นอัพ
ใหญ่ยิงป้อมปืนใหญ่
ผู้อยู่เอ็นอัพผู้อยู่เอ็นอัพผู้อยู่
เฮ้ยไอ้สัตว์กูอัดคลิปอยู่พ่อมึงคุบปากดี
ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นนะครับยกมือขึ้นนะครับ พยายามจำนวนยอมจำนวนนี่คนหรือใครวะนินจานินจานาคิน นินจาที่เล่นฝันไหมโอ้ยผมจะตายครับจ่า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 ผมยังไม่
กด Tab แล้วฮิวกด Tab แล้วฮิวกด Tab แล้วฮิว
Tab แล้วอิวคืออะไร
กด Tab แล้วก็เลือกวันเด็กอ่ะ
บอลเดทอู้แบกได้ด้วยอ๋อไม่ได้แบกนี่หว่า เออต้องโรยตัวลงไปไหมต้องโรยตัวกดเลยโรยตัวกดเลย
โรยตัวไม่ได้
ไม่มันโรยตัวไม่ได้มันลงบันไดเรียบร้อยตายหาย
โอ้ควายตายเรียบร้อย
ควายเลยเด็กใหม่โง่เฮีย
เฮ้ยกูโง่ไงแล้วกูโง่ไงแล้วกูไม่โง่แบบนี้เหรอ
ส่งตัวกับฐานก่อนเดี๋ยวทิ้งไว้สักสองคนอยู่ที่นี่
นี่ไม่อะไรมิชินุกับตันมิชินุ
โอโกดาวจะใส่โฮลี่แมรี่แมรี่ออน
ใครมีตัวประกันก็ขึ้น
แมรี่ออนนะ
อยู่ตรงนี้ขอเอา air support มาด้วย
ทำไมคือจะให้อยู่หรือว่าไง
air support นี้ต้องไปเอาคนเล่นต้องไปเอาคนเล่นเอเทนแล้วแหละ
คนที่ไม่มีตัวประกันอะอยู่ต่อ
เดี๋ยวน่าอยู่ให้เดี๋ยวอยู่ต่อให้ใครไม่มีอยู่คุณ
กูไม่มีเดี๋ยวกูอยู่ต่อให้
พี่อยู่ผมวะพี่อยู่ผม
กูไม่มี
ใครมีตัวประกันขึ้นเลยใช่ไหม
กู
ผมเลือก support นะ
พูดรอไปแล้วกัน
ไอ้ชิ้นนึงเอา flare มาสวย
โง่นะ เอ๊ะกูมี flare กูมี flare
ปัญญาอ่อนนี่ที่พูดมาก
ปัญญาอ่อนวะเหี้ยไอ้นสทคนนี้เนี่ย
แล้ว just like Holy Mary Mary on Mary on a cross You are just another body Mary Mary on a Mary on
ปากดิเหี้ยชิงโฮ
โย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 อุ้ยแทงเท่จังเลย
รอ
อะไรมาอะไรมา
เมื่อกี้มันขับผ่านอ่ะ
โย
นี่นะเอ้ยมาจริงมาจริงนะผมนะผม
แคปปีนิก
ตายหมด
ไม่พูดดีกว่าแต่โดนแบนไม่พูดดีกว่าแต่พี่โดนแบน YouTube
ลงจากหลังด้านหลังเอ้ยพี่หลังเข้าหลังเข้า
ลอย
เฮ้ยมันปล่อยแก๊ส
พูดว่านั้นยานด้วยวิญญาณและหัวใจ
เฮ้ยเสียงรถ
ถ้าจะซื้อกูได้ซื้อครับคาโป้ซื้อนั่นดิไอ้ที่มันเป็นสายมันจะมีเจ้าหนึ่งสายแล้วก็แถมคาโป้ด้วย
มันกึ่มไง
กึ่มเหรอ
อยากได้คาโป้แบบ100 กว่าบาทแล้วคาโป้ที่มันใช้ทนๆหน่อยบางทีคาโป้แบบกากๆมันจะดับแล้วก็มันจะบอดสายมันจะบอดเลย
ไม่หนึ่งคันไม่หนึ่งคัน
สวย
โบทเข้ามา
โอ้เข้ามา
อ่ะมาแล้วเหรอจ่าไม่บอกกู
บอกงานแล้ว
กัปตันผมขอโทษครับผมทำผิดหน้าที่
คันเลย
วิดพื้นวิดพื้น
ยิงไปก่อนไป
ปาระเบิดปาระเบิด
หนึ่ง
กันเลยกันเลยกันเลย
สองสาม
ปาระเบิดไปแล้ว
สี่
ระวังมาจากบันไดนะ
400 ฟิตจากหลักน้ำทะเลครับ
บันไดมาบันไดมาพี่พิง
พี่ดูบันไดอยู่
เหมือนกูรู้จริงไงเหี้ย
เนี่ยไม่ตั้งใจ
พูดเหมือนกูรู้จริงๆอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับไหนแล้ววะ
บันไดตาย
300 320
ตาย
สวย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 
รู้ได้ไงวะ
ไม่
หน้าปัดเออว่ะ
หน้าปัดมันบอก
ไอ้ต้องไปนั่งดูด้วย
ตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ45น็อต
น็อตอะไรที่เอาไว้ตอกนะตึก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 นะอันน็อตไหมนะอันนั้นไม่ออกที่มันเป็นไอซีโอ
เอ้ยมันพูดมากจังวะไอ้เหี้ย
นะแล้วคุณนาย10รอดอมันกวนตีนจังวะ
You go down just like Holy Mary Mary on
เป็นเด็กเด็กใหม่เด็กใหม่มันต้องแล้วว่าเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
Not just another body Mary Mary on hey Mary on
โอ้กันเลยครับน้องพี่ดูลาดราวให้
ครับจ่า โรยตัวโรยตัว1 2 3โรยตัวเอาออกกลัวออกก็ยังไง เอา
กด F เบร
เราไปช่วยเพื่อนไป
ครับจ่าตรงหลังลงไหนอะ
สองคนลงล่างสองคนลงล่าง
ได้ครับได้ครับหัวหน้าได้ครับกัปตัน
ที่เหลือเฝ้าดักนะ
ยิงยิงโลโลชาร์จชาร์จชาร์จโลยิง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 
อะไรมันเนี่ย
เดี๋ยวอะไร
ยาวยังไอ้ซัดแค่นี้แหละบอกแค่นี้
เดี๋ยวกัปตันไพรส์
เช็คล่างเช็คบนเคลียร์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 โดดล่มโดดล่มครับ1 2 3 3,000 ฟุต4 2 ฟุต 3,000 ฟุต200เฮ้ยมึง กูยิงตัวประกัน เช็คเช็ค1 2ไม่มี ชั้น3ชั้น2ขัดกับชั้น2
เฮ้ยหอมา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 
โอ้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยิงยิงยิงปืนยางไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเต็มเต็ม
มี
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงขึ้นยังไงบอกแค่นี้นะขึ้นยังไงบอกที
ไปช่วยมันวะ
ตายตายตายสวยสวย
ผมรอล่างครับผมตัวหนัก
เอาตัวประกันไปลงชั้นบนเดี๋ยวขับเข้าไปเอาตัวประกัน
แล้วกลัวเดี๋ยวกลัวตัวประกันมาเองเดี๋ยวกลัวตัวประกันมาเองผมเองผมเอง
หัวไปหลังทำไมไม่ตายสักทีวะเฮีย
ผมเองครับผมเองครับจ่าผมเองครับ ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยกมือขึ้นดีมากไอ้จับมือ follow me
ยกมือ
เฮียน่ารำคาญชิบหายเลย
follow me
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นครับยกมือ
เดี๋ยวไปส่งได้
เออด้านบน Black Hawk ข้างในเป็น Black Hawk ผู้ก่อการร้ายครับ
เฮ้ยเฮีย
เฮียเฮียตัววาง
ไม่เดี๋ยวเอาไปห้องไปเดี๋ยวมี minigun
อ๋อ
รอไว้
เอาจริง
ผมดูชั้นล่างอยู่ครับจ่า จ่าต้องการสนับสนุนบอกผมให้บอกผมให้บอกผมให้บอกผม
ผมโดนยิงผมโดนยิง
ไม่สนอ่ะ
ตายเคลียร์เคลียร์เอ้ยไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์ครับรับคำสั่งรับคำสั่งไม่เคลียร์ครับ
รถมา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 
รับคำสั่งครับไม่เคลียร์ครับรับคำสั่ง
ปากครับไอ้เหี้ย
จะไปเรื่อง
รับคำสั่งแค่นั้นแหละโอ้ยมี flare ด้วยเอา flare ทำอะไรวะ
ไอ้เต็ม
โอ้ย
เอ้ย
เอาไว้ปลาให้โบทสาม
เขามัด
ไม่ว่ามีดี
ตัวประกันตัวประกันหายตัวประกันหายย้ำตัวประกันหายตัวประกันกูไปไหน
ว้า
เอาระวัง
ตัวประกัน
เฮ้ยเหี้ยกูอะไรเหี้ยกูโลกกูตาย
ผมบอกแล้วระวังตกแล้วบี
ตัวประกันตัวประกันหายตัวประกันหายขอย้ำทีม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 รับหน้าที่รับหน้าที่รับหน้าที่พร้อมรับหน้าที่พร้อมรับหน้าที่และพร้อมรับใช้ชาติ
กมอนกมอน
ไหน
มา
พร้อมรับใช้ชาติพร้อมรับใช้ชาติครับพร้อมรับใช้ชาติครับพร้อมรับใช้ชาติครับ
ไม่เหี้ยปากนี่สัตว์
เดี๋ยว